ไปกลับบ้านดีกว่าค่ำแล้ว เอาไหน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนฟิชชิ่ง สำหรับวันนี้นะครับน้องๆบังเอียดจะมาเลาะ ตีปลาช่อนนะครับตามขอบที่เขากำลังทำอยู่นี้ทุกคน ขอบตรงนี้แหละ น้องๆจำกันได้ใช่ไหมวันนั้นคลิปที่เลสบังเอียดตีไปก็มันมีตัวกัด FC ครับ โอเคครับ ครับผมโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะตีตรงนี้นะได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องผมด้วยครับผมวันนี้ ครับลง YouTube ครับ ครับลง YouTube สวยบังเอียดรอไหม นี่บังเอียดจะใช้นี่ทุกคน วันนี้เราจะใช้ตัวนี้เลย กบติดปีก นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัวไหมทุกคน มา ว้ายโลนวางไป มาทุกคนมาตีกันดูว่าจะ กัดไหมนะ ใครเรียกวะ เอา ไงเหยื่อมาแบบเนี้ย ใครเรียกวะ ทำไมเหยื่อมาแบบนี้วะ อะไรวะเหยื่อเป็นอะไรวะ เหยื่อมันเหมือนกับเอียงเอียงอยู่แล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไร เดินไล่ไปเรื่อยๆทุกคน สวย ไหนวะ ฉันเหยื่อมาหายท้องมา นู่นทุกคน ซัดไปโคตรไกลบอกเลย กับโลกนี้นะ แต่ติดหญ้านะทุกคน โอเคเหยื่อ action เริ่มดีแล้ว โอเค action เริ่มดีแล้วทุกคนมา เราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆมาทุกคน ดูกันว่าจะมีตัวกัดไหมนะ ไม่มี เดี๋ยวเราเดินไปตีข้างหน้าโน่ ข้างศาลาทุกคน โน้ทุกคน โอ้ยติดมาแล้ว มีปลาไหมไม่รู้ดิ ไม่น่ามีนะทุกคน โอ้นั่นไง เอานั่งก็ทุกคนโอ้กัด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  กัดกัดก็เตะ มีตัว นั่นไง ตัวเล็กเกิน ตัวเล็กเกินทุกคนเล็กมาก ที่บ้านไม่มีปลากัดมีแต่ปลาหัวกัว ไม่เลี้ยงแล้ว น้อยทุกคนกัดตัวเตะไหนเลยที่ ไหนเลยที่ ตัวเล็กเกินไม่ได้ไม่ได้ เข้าป่าเลยมันกินนะเด็กเข้าป่า ตัวเล็กเองเบอร์ขอบเล็กเดียวตัวเท่าแต่ มันไม่มีที่ตัวใหญ่ มีตัวเท่าแต่ตัวใหญ่ไม่มีที่ เหยื่อไม่รู้เป็นอะไรเหยื่อมึงเอียดโฉดแล้ว เหยื่อมาไม่ดีเลย action มาหมุนติ้ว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 นะ ย้ายที่ตรงนี้ไม่มีตัว ตรงนั้นยังไหม ลองดูก่อน ไม่น่ายัง ไม่น่ามี ตรงนู้นดีกว่า เข้าไปต่อ นี่น้อง อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อน้อง อ๋อตรงนี้เลยน้องๆมาลองดูกัน มา น้องว่าจะได้ไหม มาดูกัน บนตรงนี้คือน้ำท่วม มา ดูสิ มันจะกัดไหมทุกคน เรียบร้อย ดอกแรกก็ตึงเขาเลย พันนี้ก็ชนไม่อยู่แล้วบอกว่า ชนบอกว่าผมลาก่อน ไม้แรกไม่มีเลย ไม้สองเข้าป่า ไม้แรกไม่มีอะไรไม้สองเข้าป่า ไม้สาม สวยงาม ไม้สามสวยงามแต่เงียบกริบ ยังตัวไหมวะ ไม้สี่สวยกว่าไม้สาม ขยันติดยากเกิน อีกไม้เดี๋ยวค่อยย้ายฝั่งอีกไม้ก่อน เงียบกริบไม่ขัดเลยนะ โอเค ตีฝั่งนี้เลย พวกนี้เอาเชือกออกแล้วยังวะ ยังไม่ออก มันจะตีได้ไหมอ่ะ เงียบกริบ เงียบกริบ เรียบร้อย เงียบกริบ ไม่ตูมไม่ตามเลยนะทุกคน ไม่ใช่ยังปลานี่เบอร์ ไปกลับบ้านดีกว่าค่ำแล้ว เอาไหน เอาไหน เอาไหนทุกคนเอาไงทุกคนโอ้โห ผมว่าไม่ยังปลาไม่ยังปลา ตามมากัดตรงนี้เลย เนี่ยพอไม้สุดท้ายมันเอาแบบนี้ไง เรียบร้อย ขอดูตัวหน่อยสิไหนๆก็ไหนๆแล้ว กัดโหดเหมือนกันนะเมื่อกี้ ทำไมมันไม่โดนนะแต่ว่า ทำไมมันอมไม่ติดวะ มันคายเหรอ เกือบไปนะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว หายแล้วทุกคน ฝั่งนี้ดูดิ เราต้องไปโยนตรงนู้นดู อีกทีนึง โอ้กัดนะเมื่อกี้เว้ย กัดโหดด้วย ธรรมดาเว้ย ต้องเอาไว้ได้ดิ ดูที่เดี๋ยวมันตามมากัดเองไง กัดอย่างโหดเลยเมื่อกี้ เสียดายมากเลยแต่ว่า หมัดไม่ขึ้น หายเลยนะทุกคน ไปไหนแล้ววะ หายเลย กัดทีเดียวหายเลยทุกคน ไม่ใช่มั้งโอ้เข้าป่า นั่งลงมาก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กัดโหดนะเมื่อกี้กัดแรงด้วยนะ ไซส์น่าจะสวยแหละ ไปไหนวะ โอ้โห เหยื่อจิ๋วไงมันทุกคนเหยื่อมันเล็ก ก็เลยเฟี้ยงได้ไม่ค่อยไกล มันน่าจะกัดซ้ำนะ มันจะตียังไงให้มันกัดซ้ำวะ ตรงนี้ไงแต่ว่าเนาะ ตรงนี้ไง เรียบร้อยทุกคนฟออูฟูมาเอกฟูเลย ฟูอย่างโหดเลยนะมึงเหยียดบอกเลย สายเนี้ย ไม่ค่อยดีไม่แนะนำ โอเค อ๋อหลายคนถามบังเอียดบอกว่า ใช้มือนิ้วกดแบบนั้นนะไม่ได้มันต้องหมุนกลับมาเลยบังเอียดบอกไว้ก่อนว่ารอกของเอียดพังแล้วทุกคน หายแล้ว ตอนนี้มันหายไปไหนแล้ว จบ ข่าวในพระราชสำนัก โอ้โห ติดต้นมะพร้าว ม้วนไปหน้า2 รอบ กลับหลัง20ก็เลยทำให้มันฟู่ไงน้องๆกลับบ้านเลยแล้วไป กลับบ้านโรงเรียนไป แล้วก็มาใหม่ เกือบได้ไป เกือบได้ตัวนะทุกคน ไม่พาโทรศัพท์ด้วยอันตรายกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เงียบด้วยเงียบไปก่อน